คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากสำนัก @ใบฟ้าเป็นชุดสองตัวสามตัวสำนัก @อมิตาเป็นชุดเด่นครับ สำนักแอดเปิลเป็นชุดสองตัวครับเรามาดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับก็เป็นสำนักของ @ใบฟ้าแนวทางสลากรัฐบาล งวดหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ให้ชุดสามตัวสองตัวมาครับชุดสามตัวศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ชุดสองตัวห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปดชอบชุดสามตัวจัดไปครับชุดสองตัวบนล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูล @ใบฟ้าครับสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของแอดเปิลหนึ่งมิถุนายนหกสี่แอดเปิลก็ให้ชุดสองตัวมาสอง สาม สอง ห้า สอง หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง แอดเปิลวงกลมสีแดงไว้ที่ชุดสาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หนึ่งเป็นชุดเด่นครับบนล่างกันได้เลยนะครับชุดสองตัวแอดเปิล ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของ @อมิตาครับผลงานงวดที่ผ่านมา ชุดสามตัวเจ็ด ห้า เก้าก็เข้าแบบโต๊ะที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่ห้า เจ็ด เก้า ชุดสองตัวเจ็ด เก้าเข้าแบบตรงๆที่ท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งที่เจ็ด เก้าครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ข้างบนนะครับกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง @อมิตาบอกว่าตัดเอานะคะชุดนี้เป็นชุดสองตัวนะครับบอกว่าตัดเอา ได้แก่เก้า หก เก้า ห้า เก้า เจ็ด หก ห้า หก เจ็ด และก็กันชุดสามตัวไว้ที่ห้า แปด เก้าครับและให้ชุดสามตัวมาอีกครับได้แก่เก้า หก เจ็ด เก้า หก ห้า ห้า เจ็ด เก้าครับขอบคุณเจ้าของข้อมูล @อมิตาครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัย ในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ทุกท่านทุกคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ